สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาปลูกเจ้า มะไฟ สีชมพูนะครับ ซึ่งปลูกแบบตามสไตล์ของสวนอิศราของเรานะครับแบบไม่ขุดหลุมนะครับเพราะว่าปกติเราก็ขุดปลูกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนั้นก็ไม่ยุ่งไม่ยากอะไรนะครับเราว่ากันเลยไม่ต้องอันนั้น ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาร์คพื้นที่ก่อน นะฮะที่ที่เราจะปลูกเนี่ย เอาไม้ปักก่อน นะครับ ไม้ปัก เพื่อที่จะ กันต้นไม้ล้มนะครับเสร็จแล้ว ก็ เอาอินทรีย์วัตถุนะครับหรือ ถ้าใครมี พวก หญ้านะครับพืชที่เป็นใบสีเขียวนะครับที่มันจะมีพวก ไนโตรเจนสูงๆเนี่ยเพื่อที่จะเร่งให้ ไม้ในโตเร็วรองพื้นก่อนนะครับ หญ้านี้ก็ไม่ต้องขุดออกนะครับหญ้านี้ไม่ต้องถากออกนะครับเพราะว่าเราทับถมไปแล้วเนี่ยหญ้าพวกนี้ก็จะตายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ย ไนโตรเจนนะครับ ลองไปเลย ลองปุ๊บ แล้วก็เอาปุ๋ยของเราเนี่ย นะฮะ ไม่ต้องกลัวตายนะครับสวนเราปลูกแบบนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็เพื่อโตเร็วด้วยไม่ต้องขุดหลุมให้เหนื่อยด้วยนะครับ เนี่ย กันโคลนไว้ก่อน เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ ใช้ดินผสมของเราเนี่ยนะครับ กลบลงไปเลย นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ทีนี้ใครมีเศษหญ้าเศษฟางก็คลุมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ ไม่ให้แสงแดดเนี่ยเผาหน้าดินตรงนี้ให้มันแห้งนะครับแล้วก็ควบคุมความชื้นด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้ จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่นะครับ เสร็จแล้วไส้เดือนก็เขาก็จะเข้าทำงาน นะครับ เนี่ยครับ ไม่ยากครับ ลองดูครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่อยากจะทำสวนนะครับผมขอบอกนะครับว่า ดินเนี่ย ให้เราแค่ปรับ เฉยๆนะครับหมายถึงว่าเกรดให้เสมอเฉย อย่าไถนะครับ อย่าใช้ผานไถเนี่ยพลิกหน้าดินขึ้นมานะครับเพราะว่า ถ้าเราไถเนี่ย หน้าดินที่มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยเขาจะลงมาอยู่ข้างล่าง แล้วผานไถเนี่ยจะพลิกเอาหน้าดินที่เอาพลิกเอาดินชั้นล่างเนี่ยที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยขึ้นมาข้างบน มันจะทำให้พืชของเราเนี่ยโตช้านะครับ ห้ามไถนะครับ หรือว่าท่านใดยังข้องใจอยู่ก็ลองแบ่งพื้นที่นะครับสักไร่หนึ่งเนี่ย ถ้ามีไร่หนึ่งจะแบ่งสักงานหนึ่งก็ได้ไม่ต้องไถอีก3งานท่านไถเราลองปลูกเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่ามันจะจริงเหมือนที่ผมพูดไหมครับลองดู เพราะว่า ดินที่มีอินทรีย์วัตถุที่ ดีต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันคือหน้าดินนะครับ แล้วหน้าดินเนี่ยมันก็คือดินที่ดีเนี่ยมันก็เกิดจาก การสมของซากพืชซากสัตว์ ซากพืชก็คือ เศษหญ้าเศษฟางที่เขา ตายแล้วเขาเน่าทับถมกันมานี่แหละครับหน้าดินดีๆนะครับ ดินพวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะฮะ ซึ่งหน้าดินบางที่เนี่ยจะมีไม่ถึง2 เซนติเมตรเลยนะครับอย่างของผมเนี่ย จะมีหน้าดินอยู่แค่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราขุดเนี่ยเท่ากับว่า เราเอารากพืชเนี่ยหยั่งลงไปในพื้นดินที่ไม่มีธาตุอาหาร พอไม่มีธาตุอาหารปุ๊บพืชนี้ก็จะเจริญเติบโตช้านะครับเราก็ต้องเดือดร้อนที่จะไปหา เศษไม้ใบหญ้ามาทำปุ๋ยเพื่อที่จะเอาไปใส่ในหลุมอีกนะครับแต่ว่าถ้าทำวิธีนี้นะครับ รากพืชไปไหนมีแต่อินทรีย์วัตถุมีแต่อาหารทั้งหมดเลยนะครับ ลองดูวิธีนี้นะครับ ถ้า ใครอยากจะทดลองก็ ทดลองได้นะครับสักต้นหนึ่งสองต้นนะครับถ้ายังไม่มั่นใจนะครับแล้วท่านจะเห็นว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเราก็จะ ค่อยมาเอามาคำนวณดูว่าทำแบบนี้มันใช้ได้ทำแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับท่านต้องลองทำดูก่อนนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยพวกเราเนี่ย สวนของเราเนี่ยจะทำแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยกับต้นไม้นะครับโดยเฉพาะกล้วย เนี่ย เราปลูกไม่ขุดหลุมเลยนะครับแล้วก็ได้หน่อเยอะ หน่อนี่อย่างเยอะเลยนะครับเพราะว่า เกษตรกรครับ ถ้าเราทำเนี่ยอย่างมะไฟเนี่ยถ้าเราปลูกเนี่ยเราอย่าหวังขายแต่ลูกนะฮะเกษตรกรต้อง ขายกิ่งพันธุ์ต้องทำกิ่งพันธุ์ด้วย นะครับอย่างอ้อยเนี่ยจะขายอย่าตั้งเป้าไว้เฉพาะคั้นน้ำนะครับต้องขายข้อตาขายกิ่งพันธุ์ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นรายได้ให้เรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกเนี่ย เรา พยายาม ทำให้เขาเกิดรายได้ให้เขาสร้างรายได้ให้เราให้ได้นะครับต้องใช้ความพยายามนะครับแล้วทำวิธีไหนที่จะ เบาแรงที่สุดง่ายที่สุดนะครับเกษตรกรเนี่ยการทำกสิกรรมเนี่ย มันจะต้องง่าย ทำให้ง่ายเข้าไว้นะครับทำให้ง่ายเข้าไว้แล้วเราจะสนุกกับมันนะครับ ถ้ามันยากเนี่ย เราจะเหนื่อยแล้วก็เราจะไม่สนุกกับงานนะครับ หลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ของเราเนี่ยนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์น้ำหมักของเราเนี่ย อันนี้ผมเป็นน้ำหมักปลานะครับ ส่วนเราจะใช้เฉพาะน้ำหมักปลากับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่2อย่างนะครับอย่างอื่นนี่เราจะ ไม่สนใจว่าใครว่าอันไหนดีก็ช่างเราจะใช้แค่นี้นะครับเพราะว่าแค่นี้ก็ เกินพอแล้วนะครับ สำหรับการใช้เนี่ย น้ำ5 ลิตรเนี่ยนะครับก็ใช้ประมาณช้อนแกงหนึ่งนะครับกะเอา ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะ ไม่หลุด ใช้น้อยๆแต่ใช้บ่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยลดทุกวันนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นวันละแค่นี้พอนะครับ ช่วงแรกเนี่ยลดเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เช้า5 ลิตรเย็น5 ลิตรบวกกับน้ำหมักปลาน้อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วหลังจาก พอรากเขาเดินดีปุ๊บเนี่ยสังเกตจากถ้ารากเขาเดินเนี่ยเขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับจะแตกใบใหม่แสดงว่ารากเดินแล้วเสร็จแล้ว ความชื้นจากคลองไส้ไก่เนี่ยตอนนี้เขาจะชื้นถึงหมดแล้วถ้ารากเขาไปถึงปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเป็นต้นไปเราก็ไม่ต้องให้น้ำแล้วนะครับคือ ดูแลเฉพาะช่วงแรกนะครับ เสร็จแล้วก็พอเขาตั้งตัวได้แล้วก็ปล่อยเลยเพราะว่าเขาได้ความชื้นจากคลองไส้ไก่อยู่แล้วนี่คือประโยชน์ของคลองไส้ไก่ที่เราทำขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่ งบน้อยทุนน้อยนะครับ เพราะว่าการทำกสิกรรมเนี่ย บอกไว้ก่อนว่า ไม่มีแบบไหนผิด และก็ไม่มีแบบไหนถูกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่จะ ประยุกต์ใช้นะครับ สูตรใครก็สูตรใครนะครับแต่ว่า ของเราเนี่ยจะทำแบบนี้หมดนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆความรู้ใหม่ๆที่จะส่งถึงท่านนะครับ คลิปนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ